My Life My Story สวัสดีครับ ผมวินศิริวงศ์นะครับ นักร้องนำวง Squeeze Animal ครับ สาเหตุที่นำรถคันนี้มาในวันนี้นะครับ ก็รถ benz 107 นะครับ ก็เป็นรถที่ผมชื่นชอบ คือผมเป็นคนชอบรถเก่าฮะแล้วก็ความพิเศษของคันนี้ก็คือเป็นรถที่เป็นปีเดียวกับที่ผมเกิดพอดีเลยด้วยฮะ1980 สีแล้วก็รูปโฉมทุกอย่างก็ถูกใจผมหมดเลย แล้วก็ถือว่าเป็นรถที่มีความผูกพันแล้วก็ชอบเป็นพิเศษกันแล้วกันฮะ